ลำดับได้แค่ เปลี่ยนลำดับตะกร้า ที่ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าไหนก็ตามในถุงส้ม เปลี่ยนได้แค่โยกไปอยู่ลำดับบนสุด หรือว่าตะกร้าที่ 1 ได้เท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าอันนี้เป็นลำดับตะกร้าที่ 5 สินค้านี้อยู่ลำดับตะกร้าที่ 5 หมูเนี่ยต้องการเปลี่ยนลำดับตะกร้าที่ 5 เราทำได้แค่เปลี่ยนตะกร้าที่ 5 ไปอยู่ตะกร้าที่ 1 หรือว่าตะกร้าบนสุดได้แค่นี้ ไม่สามารถเปลี่ยนจากตะกร้าที่ 5 ไปอยู่ลำดับตะกร้าที่ 2 ไปอยู่ลำดับตะกร้าที่ 7 ที่ 8 ไปอยู่ลำดับตะกร้าที่ 100 ไม่สามารถทำได้นะคะหมูไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ สินค้าในตะกร้าหมูมีอยู่ทั้งหมด 7 รายการหมูก็จะคลิกไปที่ถุงส้มค่ะ หมูต้องการจะเปลี่ยนลำดับตะกร้า ก็คือ ถ้าเลื่อนลงมานะคะธัญพืชจะอยู่ตะกร้าที่ 7 คืออยู่ตะกร้าสุดท้ายเลย ไปที่จุด 3 จุดค่ะ หมูก็จะคลิกไปที่ย้ายไปบนสุดค่ะ เพียงเท่านี้นะคะธัญพืชจากตะกร้าที่ 7 ก็ขึ้นมาเป็นตะกร้าที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว